ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่2ระมัดระวังอันตรายจากรถด้วยครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็ว 170 จากยะลาปลายทางกรุงเทพจะเข้าเทียบในชานชาลาที่2ครับ
สถานีนครปฐมสถานีนครปฐมท่านผู้โดยสารมีความประสงค์ที่ลงสถานีนครปฐม ก่อนท่านลงจากขบวนรถไฟความสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา ทำความถูกต้องเรียบร้อยเลยครับ จอดเทียบในชานชาลาทางที่2นะครับเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่170รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ยะลาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถที่นี้ควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน เพื่อจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่170ออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีศาลายาเป็นสถานีต่อไปครับและขบวนเข้าเทียบในชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่257รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีสู่ปลายทางสถานีกาญจนบุรีและสถานีน้ำตก มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถที่นี้ควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารและในชานชาลาทางที่1ครับ ที่เป็นขอบชานชาลาทางที่1หรือเดินข้ามผ่านไปมาในชานชาลาทางที่1โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถธรรมดาขบวนที่257เข้าเทียบในชานชาลาทางที่1ครับ